ปวดท้องทานอะไรเข้าไปก็ปวด แน่นท้องนะฮะปกติเป็นคนทานอาหารตรงเวลาไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ปกติไม่ตรงอยู่แล้วค่ะไม่
ทาน
ใช่
ยังไงฮะ
ส่วนใหญ่แบบเที่ยงอย่างนี้ก็จะเป็นบ่ายสองหรือว่าบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช้าทานไหมฮะ
เช้าบ้างอะค่ะแต่ก็คือแบบ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ทานข้าวเช้าประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วรู้สึกว่าปวดท้องเป็นเพราะ
อืม เริ่มแรกๆเลยก็คือเป็นกระเพาะอาหารมาก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยการที่ว่าเราไม่ได้รักษาเวลาปวดขึ้นมาหนักๆอย่างเงี้ยก็คือไปหาหมอจากที่ว่าไปหาหมอขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยก็คือคุณหมอให้ยามาทานใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะทานแบบเฉพาะเวลาที่ปวดอย่างเงี้ย
อืม ก็คือไม่ได้ทานต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับปกติ
ไม่ได้ทานต่อเนื่อง
คนที่ เริ่ม เริ่มจะสันนิษฐานว่าตัวเองจะเป็นโรคกระเพาะ เขาเรียกว่าโรคกระเพาะอักเสบใช่ไหมฮะอาจารย์หรือว่า
โรคกระเพาะอาหารอักเสบ
โรคกระเพาะอาหารอักเสบนะฮะ จะมีอาการยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการผะอืดผะอมแน่นท้องจุกเสียด
อืม
แล้วก็คลื่นไส้ถ้าเป็นเยอะก็คลื่นไส้อาเจียนตามมาแต่ส่วนใหญ่จะมาเพราะอาการอาหารไม่ย่อย
อืมฮึ อืม ครับ
แน่นท้องจุกเสียด
อืมท้องอืดเนื่องจากอาหารไม่ย่อยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ของหนูใช่ค่ะอาการก็คือเริ่มจากที่อาจารย์บอกเลยค่ะ
อ่าฮะ
เป็นทั้งหมดเลยอืม
นั่นก็คือโรคกระเพาะมาก่อนกรดไหลย้อนไหม
ใช่ค่ะแล้วก็หนักๆมาก็อาจจะเป็นที่ว่าเราชอบทานดึกๆแล้วก็นอนเลยอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้คือสันนิษฐานเอา
ใช่ค่ะที่ว่าเป็นกรดไหลย้อน
แสดงว่าพอโรคกระเพาะเป็น ไปสักพักหนึ่งละ
ใช่ค่ะเป็นมาประมาณ3-4
แล้วกรดไหลย้อนเนี่ย
ปีแล้วค่ะ
อืมกรดไหลย้อนนี่เพิ่งมาเป็น
อืม ใช่ค่ะเป็นหนักๆก็คือช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะเออ
ปลายปีที่ผ่านมา สันนิษฐานว่าเป็นเพราะกินแล้วนอน
ใช่ค่ะ ก็คือแบบ คือเริ่มแรกเลยนะคะก็คือแบบทานอาหารเข้าไปปุ๊บมันจะปวดแล้วมันจะแน่นตรงกลางอกอะค่ะ
อืม
มันจะแบบเสียดเสียดคือเราต้องเลอออกหรือว่าไม่ออกบนก็ออกล่างอะค่ะถึงจะรู้สึกโล่งเออโล่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อื มคือถ้ามันออกบนหรือออกล่างได้มันก็สบายแล้วฮะเอออาจารย์ครับปกติคือคนที่เป็นกรดไหลย้อนจะสันนิษฐานว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ
ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ
อืมเพราะมันเป็น
มันก็จะมี จุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยเหมือนกันนะฮะ
เออ คล้ายๆกัน
แต่มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไป
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นว่าแทนที่เราจะปวดที่ท้องจริงๆมันเกิดมาปวดที่ใต้ราวนม
คือสูงขึ้นมาหน่อย
อ่า
สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งฮะ
เออ
แล้วก็บางคนอาจจะมีเสียงแหบ
อืม
มีไอ
ชอบมี
ไอไม่มีสาเหตุ
ฮะ
เสมหะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ มันเหมือนมีจุกอยู่ที่คอไหมฮะก็อย่างนั้นแหละฮะอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะใช่
แล้วบางทีถ้าเป็นเยอะขึ้นก็จะมีรสเปรี้ยวหรือรสขมในปากอันนี้ก็เป็นกรดไหลย้อนหรือว่ากินอาหารเยอะเกินไป
อืม อืม ครับ
นะถ้าเยอะเกินไปมันจะทำให้หูรูดอ่อนแอ
ใช่ค่ะทานเยอะ
คือก็มีอาการแต่สันนิษฐานกันว่าเป็นกระเพาะบ้าง
เพราะอาการขึ้นต้นมันจะคล้ายๆกัน
เออ นี่รุนแรงไปจนไปถึงหาหมอยังฮะ
หาหมอค่ะแล้วก็จริงๆที่เป็นกระเพาะอาหารนี่ก็คือเป็นหนักหนักหมักหนักมากเลยนะคะถึงต้องแบบ
อืม
หามส่งโรงพยาบาลนะคะคือแบบมันคุณหมอบอกว่าเป็นแผลที่กระเพาะอาหารเพราะว่าเหมือนกับเราขยับไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนกับปวดแบบปวดหนักมากอะ
อ๋อ คือโรคกระเพาะเนี่ยรุนแรง
คือ เกร็งปวดเกร็งคือห้ามขยับถ้าขยับเหมือนจะแบบเหมือนคนจะเอามีดมาตัดเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันแสบปวดอย่างเงี้ย
อ่าฮะใครบอกว่า
ค่ะ
bim
ก็มาฟังอาจารย์นะคะแต่ก็ยังไม่ได้ลองนะคะก็คือมาฟัง2 ถึง 3 ครั้งนี่แหละแต่ก็ยังไม่ได้ลองมาฟังเฉยๆใช่เพราะเราเป็นอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างเราก็เหมือนกับ
คือเพราะเราเป็นอยู่แล้วเรารู้อาการอยู่แล้ว เหมือนเราฟังในรายการนี่แหละ
ทำงานด้านนี้แล้วก็เหมือนกับรู้เรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองก็ลองมาหลายอย่างแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่คือวันนั้นอะไปทานข้าวด้วยกันแล้วมันปวดขึ้นมา
อืม
<laughs> มันปวดแบบปวดหนักมากจนห้ามขยับตัวขยับไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาก็เลยเขาติดตัวไปด้วยตลอดอย่างเงี้ยก็เลยเอาให้หนูเลยแล้วพอพักหนึ่งก็
อ่าฮะ
เลอออกมาครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอย่างเงี้ยเออ
โอ้เร็วขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ครับ
ใช่เพราะว่าทาคือหนูทานเผ็ดไงคะแล้วก็ชอบทานเผ็ดอยู่ด้วย
อืมอืม
ชอบอาหารรสจัดอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็หายยากอะฮะ
เออ
การเป็นโรคกระเพาะนี้นอกจากจะใช้ยาของหมอแล้ว
ครับ
มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยให้ พื้นผิวผนังกระเพาะมีโอกาสที่จะได้ซ่อมแซมตัวเอง
เออ เออฮะเป็นอย่างนั้นไหมครับน้องนุ่น
ใช่ค่ะคือจากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะทานยาลดกรดที่ไปหาหมอแล้วก็คุณหมอให้มาแล้วก็คือเขาให้ทานตลอดเพราะเพื่อ
อืม ครับ
control อาการนะคะก็คือจะก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะทุกวัน
โอ้
ที่คุณหมอให้มานะคะแต่หลังๆที่มาลอง bim จะทดลองจากคนที่แนะนำด้วยว่าจริงหรือเปล่าตรงนี้ก็เลยหยุดยาไปเลยอะค่ะก็เลยมาลองแต่ตัวสีเขียวอย่างเดียว
อืม ครับ
แล้วก็เออจากวันที่ลองมาก็ยังไม่ได้กินยาเดิมอีกอะค่ะ
อืมครับขอบคุณมากครับน้องนุ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
bim สูตรสีเขียวของเรา หากใช้ตอนเช้า 2 แคปซูล แล้วก็ก่อนนอน 2 แคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว TH1 และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ TH2 อีกทีหนึ่ง TH2 ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ TH2 กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ TH17 เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ